สวัสดีครับเกษตรพอเพียงครับรอบรั้วข้างบ้านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูฟาร์มกระต่ายของผมนะครับเป็นฟาร์มเล็กๆครับ เลี้ยงเพื่อเอามูลของน้องกระต่ายนะครับไปทำปุ๋ยเพื่อใส่พืชผักของผมนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมนะครับผม ครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนเลี้ยงกระต่ายนะครับ ผมจะเลี้ยงไว้เอามูลมันนะครับ เพื่อไปทำปุ๋ยใส่พืชผักของเรานะครับ ก็จะเพาะพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีอยู่หลายพันธุ์นะครับ ก็จะมี เอ็น ดี ด้วยนะครับ ตัวนี้เริ่มซนแล้วครับ เทดดี้แบร์นะครับ ก็จะมีพันธุ์ผสมนะครับเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับ เหมือนไลออนเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์นะครับ อายุก็น่าจะประมาณปีแล้วนะครับเกือบปีแล้วครับ ตัวนี้ก็พ่อพันธุ์นะครับ ก็คลิปก่อนที่ทำกรงไว้นะครับ อันนี้ก็ทำเองนะครับ กรงนี่ก็ให้ลุงทำด้วยนะครับแล้วก็ตะข่ายนี่ผมเป็นคนติดเองทั้งหมดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตัวนี้เริ่มซนแล้วครับ พันธุ์ เอ็น ดี นะครับ อันนี้มาลูก บ้านอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ ก็นี่ก็ เอ็น ดี นะครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ รับมาจากฟาร์มเหมือนกันครับสองตัวนี้ครับ นี่ก็เฉพาะเองนะครับ ก็เป็นลูกเจ้าสองตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นพันธุ์ผสมนะครับ กำลังน่ารักเลยนะครับ อายุสองตัวนี้ประมาณ สองเดือนนะครับ สวัสดีครับ อ้าวสองตัวนี้กระโดดข้ามมาตอนไหนเนี่ย กลับบ้านสิลูก กลับบ้านเลย อ้าวกลับบ้านเองได้ด้วยนะครับ ก็หลักๆก็จะให้หญ้าแห้งนะครับ ก็เป็นหญ้าทีโมทีนะครับ หรือว่าอัลฟาฟาก็ได้นะครับ อาหารก็เป็นอาหารเม็ดนะครับ บางครั้งก็ใช้หญ้าสดครับ หญ้าตามทุ่งนานะครับ ที่เป็นหญ้าขนนะครับ ที่เขาไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ น้ำก็จะให้เป็นถ้วยก็ได้นะครับ ไม่งั้นก็ใช้เป็นขวดนะครับ แล้วก็ใช้จุก เหมือนจุกให้น้ำไก่อะครับ หรือจะใช้น้ำแบบ ขายตามท้องตลาดก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้มันจะหมดไวครับ ก็จริงๆจะทำระบบ น้ำแบบให้หนูนะครับ น้ำให้หนูครับ ก็หนูจะกินประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อสายครับ เดี๋ยวรอเวลาว่างๆครับ ก็หลักๆก็จะเก็บมูลนะครับ ผมก็จะทำถาดที่ทำไว้นะครับเนี่ยครับ ก็จะมีมูลกระต่ายนะครับ แล้วเราก็ถอดออกไปนะครับ ถอดแล้วก็เก็บมูลไว้นะครับ แล้วก็ไปหมัก แล้วก็ หมักไว้นะครับ ใช้จุลินทรีย์เป็นตัวย่อยสลายครับ เป็นจำพวก อี เอ็ม ก็ได้ครับ หรือว่า จุลินทรีย์หน่อกล้วยครับ หลักๆก็เก็บมูลกระต่ายนะครับ นี่นะครับ ที่เขาเรียกว่าธาตุกระต่ายครับ เทดดี้แบร์นี้ซนเหมือนกันนะครับ โดดข้าม ไปกี่กรงแล้วเนี่ยครับ สวัสดีครับ ทำไมลูกอยากออกเหรอ ออกไม่ได้ครับ แมวเยอะ ก็วันไหนว่างๆผมก็จะปล่อยไว้ตรงสนามหญ้านะครับ ขนนี่สวยเลยครับ ก็ เก็บมูลนะครับก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้เกียงนะครับ ก็แล้ว <coughs> เราก็ไม่ต้องได้ซื้อนะครับ ทำเป็นปุ๋ยหมักเลยนะครับ ก็เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องเหมือนกันนะครับ อ่าตัวนั้นซนนะครับ ดูนะครับจะไปไหนตัวนี้ พันธุ์เอ็นดีนะครับ จะไปไหนลูก กลับบ้านเลยไป กลับเราบ้านเลย ลงไปลูก อ่านเรียบร้อย โอเคครับผมขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายลูก